สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติจัดอบรมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดรนเพื่อการท่องเที่ยว เพื่อนำนวัตกรรมที่ทันสมัยกลับไปต่อยอด ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดสงขลา ดรวิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมให้กับนักเรียนนักศึกษา ประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานต่างๆ หรือองค์กรต่างๆของแต่ละจังหวัด โดยผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเปิดเผยว่าสำหรับโครงการฝึกอบรมครั้งนี้เป็นโครงการที่ทางวช.ต้องการส่งเสริมในเรื่องของการนำความรู้เกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ที่เป็นนวัตกรรมของคนไทยนำมาให้ความรู้ความเข้าใจ เพื่อให้สามารถนำไปต่อยอดในการพัฒนาสร้างอาชีพสร้างรายได้ รวมถึงนำไปส่งเสริมการท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดให้มีประสิทธิภาพ นายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ระบุการอบรมนอกจากจะเป็นการให้ความรู้ความเข้าใจแล้ว ยังมีเจ้าหน้าที่ของสมาคม คอยให้คำแนะนำเรื่องของการบินโดรนถ่ายภาพ ให้มีความเป็นมืออาชีพ และให้ผู้เข้าอบรมทำเวิร์กช็อปเพื่อให้สามารถใช้งานได้จริง นอกจากนี้ยังได้มีการจัดแบ่งกลุ่มให้แต่ละกลุ่มได้ใช้โดรนในการถ่ายภาพและตัดต่อนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตนเอง โดยจังหวัดนครศรีธรรมราชกลุ่มที่ชนะเลิศคือกลุ่ม Photo Art และจังหวัดสงขลากลุ่มที่ได้รับรางวัลชนะเลิศคือกลุ่มเน้นเข้าร่วมเน้นเข้ารอบ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัลกลุ่มละ ห้าพัน บาท
ซึ่งตรงนี้ค่ะทางวชเองก็อยากจะให้ ตัวกิจกรรมในลักษณะดังกล่าวเนี่ยเป็นแรงกระตุ้นสำคัญให้กับในเรื่องของทางภาคจังหวัดที่จะให้การสนับสนุนในการนำเรื่องของความรู้ด้านปัญญาประดิษฐ์ไปส่งเสริมนะคะแล้วก็เข้าไปอยู่ในโอกาสต่อเนื่องทั้งในส่วนของแผนของทางจังหวัดเองหรือในส่วนของการส่งเสริมในเรื่องของการเรียนรู้ที่จะทำให้เยาวชนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของความเก่งนะคะโดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ตอนนี้ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
ถือว่าเป็นจังหวัดสุดท้ายของภาคใต้ที่เราใช้นวัตกรรมโดรนส่งเสริมเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ประทับใจครับสร้างคนต้องสร้างตั้งแต่เด็กๆนะครับโดยเฉพาะเจอท่านดรวิภารัตน์ ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติด้วยเนี่ยบอกได้เลยครับว่าการส่งเสริมคนตั้งแต่เยาวชนจนกระทั่งเติบโตสามารถนำนวัตกรรมไปใช้ได้อย่างคล่องแคล่วและมีประสิทธิภาพเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมจังหวัดต่อๆไปด้วยนะครับเตรียมผู้คนไว้นะครับเพื่อที่เรียนรู้ต่อไป
นำนักเรียนนะครับมาต่อยอดนะครับความรู้ในการเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ครับผมครับสำหรับทีมวิทยากรนะครับก็สามารถให้ความรู้นะครับได้ชัดกระจ่างแล้วก็เป็นกันเองนะครับก็สามารถสอนจนผู้เข้าอบรมเนี่ยทุกคนเนี่ยครับสามารถบินโดรนด้วยความมั่นใจได้เรียนรู้ในเรื่องของกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับโดรนด้วยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่บินโดรนให้ถูกต้องและสามารถนำมุมมองต่างๆพวกนี้นะครับไปผลิตสื่อได้ครับผม
ต้องบอกก่อนว่าต้องขอบคุณทางอวแล้วก็สมาคมที่จัดโครงการดีๆแบบนี้มาให้พวกเราชาวสงขลาได้เรียนรู้แล้วก็แบบได้ทดลองก็เหมือนเปิดประสบการณ์อีกหนึ่งอย่างด้วยครับยากๆเลยก็คืออาจจะเรื่องกฎหมายว่าแบบ ในโลกโซเชียลมันมันมีคลิปสอนก็จริงครับแต่มันเข้าถึงยากแต่พอมาเหมือนที่นี่พี่เขาอธิบายในรูปแบบของคนที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็เข้าใจได้ง่ายในกฎหมายและกฎระเบียบต่างๆครับ